ต้มกระดูกหมูหน่อไม้ใบชะมวงให้อร่อยต้องทำยังไง แม่ใหญ่มาบอกมาแล้วจ้าฮัลโหลฮัลโหล ใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดเลยนะคะ หน้าฝนนี้หน่อไม้มีเยอะเดี๋ยวเราเอามาต้มกระดูกหมูกันนะ ก่อนอื่นเตรียมเครื่องปรุงกันเลยจ้า กระดูกหมูหรือซี่โครงหมู ล้างให้สะอาดหั่นเป็นท่อนเตรียมไว้ค่ะ เครื่องปรุงสมุนไพรพื้นบ้านที่จะต้องใช้ในทุกเมนูก็คือข่าตะไคร้หอมกระเทียมแล้วก็พริกสดนะคะ จัดเตรียมแล้วก็ล้างให้สะอาดหั่นเป็นท่อนแล้วก็เตรียมไว้แบบนี้ค่ะ สมุนไพรเหล่านี้นอกจากช่วยดับคาวแล้วยังช่วยให้รสชาติของอาหารอร่อยขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะนางเอกหรือพระเอกก็ได้เป็นหน่อไม้สดๆ หาได้ง่ายมีมากในช่วงหน้าฝนค่ะนิยมนำมาทำอาหารได้หลากหลายอย่างเลย วันนี้เราจะนำมาต้มกระดูกหมูกันนะจ๊ะ ใบชะมวงหรือใบส้มโมงค่ะ ใส่เพิ่มความเปรี้ยว ให้มีรสเปรี้ยวกลมๆนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมผักชีจ้าที่เราจะใส่ในตอนท้ายนั่นเองค่ะ เตรียมเครื่องพร้อมแล้วเดี๋ยวมาปรุงกันเลยนะ ตั้งหม้อแล้วใส่เครื่องสมุนไพรลงไปเลยนะจ๊ะ นี่เธอใส่เครื่องสมุนไพรทุกทีเลยนะ ไม่ว่าจะต้มอะไร อ้าวก็มันมีประโยชน์นี่นา ก็ต้องใส่สิ เป็นสมุนไพรไทยแล้วยังบำรุงร่างกายได้ด้วยนะ พอน้ำเดือดก็ใส่หมูลงไปเลย อุ้ยว่าจะเทลงสักหน่อยไม่ได้แล้วสิ ค่อยๆตักลงไปจ้ะ อ้าว ถ้าพี่ตักใส่ลงไปแบบนี้นะจ๊ะ แล้วค่อยๆช้อนฟองออกด้วยจ้า นี่ใส่หมูลงไปแล้ว พอน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันจะมีพวกไขของกระดูกนะคะ ออกมาเราจะต้องคอยช้อนฟองออกแบบนี้ เพื่อที่น้ำต้ม ของเราจะได้ใสน่ากินแบบนี้นะคะ ดูสิคะ ใสดีไหมจ๊ะ อ้าว ได้เวลานางเอกพระเอกออกโรงแล้วจ้า หน่อไม้มาเลย หยิบใส่ลงไปแบบนี้จ้า ว่าจะเทสักหน่อยก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิม <laughs> ฮ่าฮ่ามันเยอะนะ หม้อใหญ่เลยละ เดี๋ยวค่อยๆหยิบใส่ลงไปแบบนี้จ้ะ ต้มให้เดือดต่อสักครู่หนึ่งแล้วใส่อะไรนะอะอะอะแม่ใหญ่เธอจะใส่อะไรนะ เอาก็เคล็ดลับความอร่อยของฉันไง ฉันใส่ซุปก้อนลงไปด้วยจ้า ต่อไปฉันจะใส่ใบชะมวงแล้วนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใบชะมวงหรือใบส้มโมง จะทำให้เพิ่มความเปรี้ยวมีรสกลมกล่อมได้ที่ค่ะ ใบชะมวงเนี่ยแต่ก่อนก็ขึ้นอยู่ตามป่านะ แต่เดี๋ยวนี้นิยมเอามาปลูกตามบ้านแล้วจ้ะ มีสรรพคุณบำรุงร่างกายอีกนั่นแหละ บำรุงแบบไหนก็ลองไปศึกษากันเอาเองเด้อ ต้มด้วยไฟกลางค่อนข้างแรงไปประมาณ สามสิบ นาที จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้ะ ใกล้สุกยังใกล้สุกยังแม่ใหญ่ฉันหิวแล้วนะ ใกล้แล้วจ้า ดูสิน้ำเดือดฝุดๆ อ้าวใส่พริกลงไปอีกแล้ว ว่าแต่ทำไมต้องใส่ทีหลังล่ะ เอาก็จะได้ไม่เผ็ดมากไง ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็บี้พริกลงไปตามใจ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า ใส่ต้นหอมผักชีลงไป เพิ่มสีสันได้สวยงามมากๆจ้า ว้าว น่ากินจังเลยจ้ะ ข้าวสวยร้อนๆ เตรียมพร้อมได้เลยนะจ๊ะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาเคล็ดลับของแม่ใหญ่ไปลองทำดูนะคะ ได้ผลเป็นยังไงลองมาบอกกันด้วยนะจ๊ะ